ในส่วนของงานนี้นะครับ Living Legend ซึ่งเป็น สาม นักเตะลิเวอร์พูลมา
ครับ
แล้วก็มาเชื่อมโยงกับ อาจจะเป็นแคมเปญ Soft Power นะถ้าเรียกแบบนี้คือห้าเอฟ
ครับครับ ใช่ครับ
ของทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยไอ้ที่มาที่ไปมันมันมาจุดโยงเชื่อมกันได้ประมาณไหนครับ
ครับครับ ครับ ก็ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยก็มีหน้าที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ความน่าสนใจของประเทศไทยนะครับ สู่นักท่องเที่ยวชาวโลกนะครับ แล้วสิ่งที่คอนเทนต์หรือความน่าสนใจของประเทศไทยเนี่ยก็ก็คือ ห้า เอฟ หรือ Soft Power ต่างๆนะครับที่เราเรียกว่าว่าจะเป็นเรื่องอาหารไทย
Food
เรื่องเรื่องของเทศกาลประเพณีต่างๆ festival
Festival
เรื่องของการแต่งกายเสื้อผ้า
แฟชั่น
แฟชั่นที่อาจจะเป็นกางเกงช้างหรืออะไรก็ว่าไป
ครับ
หรือแม้กระทั่งเรื่องของมวยไทยนะครับไฟ
ภาพยนตร์ มวยไทย ไฟท์
นะครับแล้วก็ฟิล์มก็คือภาพยนตร์เนี่ย
ฟิล์ม ครับ
ก็เป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจมาโดยตลอดว่าเรามาเมืองไทยเนี่ยเขาก็ต้องมาสัมผัสสิ่งเหล่านี้นะครับแต่นี่การเผยแพร่ส่วนหนึ่งเนี่ยโอเคเราอาจจะมีการไปเผยแพร่ที่ต่างประเทศนะครับแต่บางทีเราก็จำเป็นต้องใช้
อืม
magnet หรือแม่เหล็กเนี่ยเข้ามานะครับโดยใช้อินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเข้ามาช่วยนะครับโอเคที่ผ่านมาเราอาจจะทำกับพวกเคป๊อปหรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆสายกีฬาก็เราก็เชื่อว่าอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยก็เป็นทีมที่มีแฟนทั่วโลกนะครับไม่ไม่น้อยหน้าทีมอื่นในโลกนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราคิดว่าการที่เราดึงเอาทีมกีฬาที่ชื่อดังเข้ามาแล้วเอานักกีฬาของเขามาเนี่ยทำกิจกรรมเมืองไทยเนี่ยก็จะช่วยเผยแพร่ความน่าสนใจของประเทศไทยออกไปได้นะครับแล้วก็ประกอบว่า
ครับ อืม ครับ อืม
Influos เขาก็มี connection กับทีมดาราฟุตบอลหลายทีมนะครับแต่ว่าโอเคช่วงนี้อาจจะเป็นลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก็ตรงกับที่เราชอบพอดีก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมา
อยู่แล้ว ครับ
collaboration กันนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ก็แต่ทีมแฟนทีมอื่นไม่ต้องน้อยใจนะครับเดี๋ยวก็มีอีกนะครับแต่ว่าช่วงนี้แฟนแฟนลิเวอร์พูลก็ยิ้มหน่อยนะครับเพราะว่าทีมก็เล่นดีด้วยแล้วก็เป็นจังหวะที่
อื้อฮือ
legend ของเรานะครับก็มาเมืองไทยด้วยเพราะนั้นก็เหมือนเป็นการเสริมว่า
อืม
ช่วงนี้ก็ทำให้โมเมนตัมของของทีมหรือต่างๆเนี่ยมันก็ช่วยพาไปทางนั้นนะครับก็ทำให้เชื่อว่าสามคนเนี่ยเขาก็จะมาทำกิจกรรมที่น่าสนใจในเมืองไทยนะครับว่าจะเป็นกินอาหารนั่งรถตุ๊กๆเที่ยวไปดูมวยไทยอะไรต่างๆแล้วก็เผยแพร่ภาพออกไปแชร์ออกไปนะก็จะทำให้แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลกเนี่ยได้เห็นถึงความน่าสนใจของประเทศไทยแล้วก็เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยต่อไปนะครับ
อื้อฮือ
เพราะว่าในโอกาสต่อไปเราอาจจะมีการจัด Meet and Greet หรือว่า fan meet หรือแม้กระทั่งนั่งดูเกมด้วยกันอะไรต่างๆนะครับโดยที่อาจจะเป็นช่วงของเหมือนแบบอะไรนะ Red War อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแดงเดือดอะไรอย่างนี้ก็ก็มาเชียร์ในเมืองไทยได้นะครับ
ครับครับ Watching Event อืมอืมอืมโหอันนี้ต้องต้องชมเชยวิสัยทัศน์นะครับ
ครับผม
อันนี้อันนี้คือพูดจริงๆเลย เพราะว่าเป็นเป็นเป็นแฟนกีฬาแล้วก็ตามกีฬา
ครับครับ ครับ
บางทีเราก็มองอยู่ข้างนอก ก็อยากจะให้ หน่วยงานสำคัญสำคัญของประเทศนะเนาะ
ครับ
บางทีแบบไม่ได้บอกว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ทันโลกหรือว่าอะไรในลักษณะนั้นแต่คราวเนี้ยถือว่าโอเคกับที่ผ่านมากับดนตรีก็ทำไปแล้ว K-pop นะครับอันนี้เป็นกีฬาเป็นฟุตบอล
ครับ ครับครับครับ กีฬาด้วยครับ
โชคดีที่ชอบลิเวอร์พูลด้วยพอดีนะครับก็เลยมา
ครับผม ได้
เพิ่งทราบเหมือนกันว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูล
ครับผม
แต่จริงๆแล้วติดตามมานานหรือยังครับตั้งแต่ยุคไหน
ก็ประมาณสักสี่สิบปีครับ
แล้วถึงวันนี้คิดว่าคิดถูกหรือผิดครับ
ก็คิดว่าคิดถูกนะครับ <laughs> เราไม่เคยเปลี่ยนใจเลยครับ เราเชียร์ทีมเดียวมาตลอด
ที่ผ่านมาชอบผู้เล่นลิเวอร์พูลคนไหนเป็นพิเศษแล้วก็โค้ชด้วยครับ
ครับ ก็จริงๆ ก็หลังจากที่ติดตามมาหลายโค้ชเนาะปัจจุบันเนี้ยก็เจอเก้นคล็อปเนี่ยก็น่าจะลงตัวที่สุดนะครับ เป็นคนที่หนึ่งก็ทำให้ได้กลับมาได้แชมป์
ครับครับ อืม
อีกหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขณะเดียวกันก็ยัง keep momentum ของการเป็นทีมชั้นนำได้อย่างเป็นอย่างดี แล้วก็เน้นในเรื่องของการปั้นนะครับ
ใช่
ดาราขึ้นมาปั้นเด็กขึ้นมานักเตะเรียกว่าไม่ได้ไปซื้อดารามาอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นสูตรสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เป็นความสำเร็จในระยะยาวมากกว่าที่จะเป็นความสำเร็จแค่ฉาบฉวยนะ
แล้วผู้เล่นชอบ
ผู้เล่นนะครับอาจจะจริงๆก็ชอบเจอราร์ดนะครับ
เจอราร์ด
แล้วก็อีกคนก็น่าจะเป็นเฮนเดอร์สันนะครับ
อืมครับ
ถึงแม้ว่าจะย้ายไปอยู่ซาอุแล้วแต่เราก็ยังจำถึงความทุ่มเทของเขานะครับสมัยที่ได้แชมป์ยูฟ่าลีกใช่ไหมครับที่เขา
โอ้โห อิสตันบูล
ถึงแม้กระทั่งเจ็บที่หัวเข่าก็ยังกัดฟันเล่นจนจบแล้วแถมพาทีม comeback กลับมาชนะได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ
อืม
comeback นี่ผมว่าทีมเรานี่น่าจะเป็นเจ้าพ่อ comeback ทีมหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ครับแล้วปัจจุบันนี้อาจจะไม่ได้ comeback รุนแรงหรือว่าเหมือนแต่ก่อนแต่ว่าก็จะได้เห็นเนืองๆนะในในห้าหกเจ็ดนัดเปิดฤดูกาลมาให้เห็นทั้งบอลถ้วยแล้วมันก็ก็ก็โดนก่อนตลอด
ได้เห็นอยู่เนืองๆครับ อืม ใช่ใช่ แต่ก็หวังว่าต่อไปคงจะไม่ต้องโดนก่อนแล้วก็นำตลอดนำไปอย่างเดียวดีกว่านะไม่ต้องมานั่งลุ้น
อันแบบนั้นก็อาจจะไม่ใช่ลิเวอร์พูลนะ <laughs> ได้ครับสวัสดีครับ
<laughs> มากครับสวัสดีครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมช่องของไข่มุกดำนะครับ
ไข่มุกดำ <laughs> ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวประสาน